สวัสดีครับวันนี้ทีมงานคุณฟุ้งโภชนานะครับ ขอบคุณ ทีมงานป๋าแดงน้ำตาลสดนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ใช้บริการทีมงานคุณฟุ้งโภชนา ซึ่งวันนี้มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน ที่นี่เลยนะครับกับป๋าแดงน้ำตาลสด ซึ่งช่วงเช้า เราก็จะทำอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ซึ่งทีมงานเราก็มาตั้งแต่เช้าเลย ก็วันนี้ก็เช้าวันนี้ก็มาออกบุฟเฟ่ต์นะครับ แกงไก่ ต้มจืด มีน้ำพริกปลาทูนะครับ เทียบ นี่เลยครับ ลูกทอดมันนี่ลองชิมได้ครับว่าอร่อยแค่ไหน
อร่อยไหม
ลองชิมดูป๋า ถูกรสชาติถูกปากหรือเปล่า นี่ครับป๋าแดงเลยป๋าแดง อร่อยไหมครับป๋า
อร่อย
นะเอาพ่อบอกอร่อยกินอันนี้กว่าเปลี่ยนเลยเดี๋ยวตักนี้ราดไป
นี่ปลาทูแม่กลองเลย
ชิม
ดูอร่อยก็
อย่างนี้อย่างหน่อยพอ เนี่ยพามาประจำมาแล้ว ผมเนี่ยพอเอาเนี่ยเน้นกลับอย่างเดียว พอ
ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปชมนะครับสถานที่โรงงานน้ำตาลสด ของป่าแดงนะครับ วันนี้เป็นวันเปิด เข้าไปดูเลยครับโรงงาน ครับ นี่ครับเครื่องสกัดน้ำตาลของป่า ตัวนี้1,500,000 ก็ตัวนี้ นะครับโรงงานสกัดน้ำตาลของป่าแดงตัวนี้800,000นะครับ ดู ยิ่งใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่มาก ยอด
เอาไปหน้าบ้าน
ตัวนี้เจ๋งมากตัวนี้เจ๋งมาก สุดยอด ตัวนี้ราคา1,500,000นะ
ที่แม่คุณ สวงอกเนื้อนางเนื้อใจดำลูกขนุน และเนื้ออุ่นไม่ เรือเหล็กบางเรือไร พี่ยืนมองสยองใจสยิวจิต น้องเอาผ้าปิดนิดเดียวเสริม ปลอมแปลงทั้งร่างน้องนาง
สวัสดีครับ นี่มาจากร้านคุณฟุ้งครับ
น้อย แม่นุ่งกระโปรงซอเสื้อ
มาจากร้านคุณฟุ้งแม่กลองเลย
ติดสายเดียว
ในวัดเนี่ย
ไม่กลัวโฉบเฉี่ยว
ในวัดประจันตรามเนี่ยครับ
ลุกเท่เท่หรือไง
ครับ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 
พี่กลัวจริงๆยอดหญิงสิ่งเกินไป ก้าวลงบันได
ติยา สัพพพยวินาสายาปริตังภูตมังกรัง วิปติปฏิปายาสัพพสัมปติติติยา สัพพโรควินาสายาปริตังภูตมังครัง
ภริตวานาเมตังสเมตาภะทัน ตา อเวเขตจิตตาปริตังภะนัน โต สัพเพกาเมจารุเปคิเลสิขารตเตจันตริเค วิมาเน เทเปลันเทจะคาเมตรุวนะกาเนเคหวัตุมหิเท เท ภมาจายันโตเทวาชลันทะละวิสเมยะขะคันทัพนา คา เอทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจานังสาทโวเมสุมัน โต ธัมมัส
สัพพันตรายาจวินาสเมตุธัมโมทัสวโยวิยตาสสะตุทัสเสติโรคาสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทระ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยถามณิโชติรโสยถา อิ จันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัต ตารายโย สุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพ โค วินัสตุมาเตภวัตวันตราย สุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะ
ปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเต
เจิมแบบเฮงๆปังๆเลยครับ เอาแบบปังๆเลย
อ่ะ ข้างในเหรอ พี่ลองดูก่อน ลองดูนี่
เอาตรงไหนครับไปด้านหน้าครับ เอาเข้าตรงนี้
ขึ้นได้ไหม ต้องจับให้โอ้โห ต้องจับด้วยนะ มันน่าจะสูงน่าจะเกินเอื้อมนะมั้งเดี๋ยวไม่ไหว เกินไหม เกินแน่เลย ตา น่าจะไม่ได้หรอก
จะสูงกว่าเก่าตอนนี้
น่าจะไม่ได้ครับ
ไม่ได้ก็ต้องโต๊ะนี้ได้ป่ะเรื่องมาครับ
ทำไม่ได้ก็ข้างนอก
เดี๋ยวไปข้างนอกค่ะ
ข้างนอกครับ
แหวกผ้าเลยป่ะ
เอาแบบ3-4ปัง5ปังเลย ช่วยจับหลวงพ่อเลยนะช่วยจับกระไดให้แน่นก่อน
เรื่องถึงไหมเนี่ย
เราดูนะถ้าเอื้อไม่ถึงนี่ต้องหาอะไรมาลองอีก กระไดให้แน่นๆเลย
ได้ป่ะครับอาจารย์
ตาหนึ่งตาให้หวยอีก
ให้หวย
สบายกว่ากันเยอะเลย
0-0
ให้หวยเปล่า แดงให้หลวงพ่อผมน้ำมัน
แลนไปห้องน้ำ
ไม่รักมันอะไรอันนี้จะรักมันให้ตรงต่อเวลา มีคุยกับเพื่อนอะไรกับเพื่อนนี้ เราก็โมโหมันอ่ะ
จะได้ราบรื่น
ได้รวยปัง เอา2,000 ล้านพอหลวงพ่อ2,000 ล้าน
ได้แล้วล่ะ
ได้แล้วนะ
ได้อยู่แล้ว
2,000 ล้านได้แน่ ตรงนี้ครับนี่ครับ มีเด็ดเลยนะ
ข้างบนนะ
ข้างบนข้างบนเลยไหม
ด้านบนครับ
ไป
ครับเอาเลยผมว่าไฟฟ้าเลย ไว้ตรวจจะลงที่ ตรวจสอง ตรวจสาม
ต้องปิดก่อน ปิดฟิว
เลยเป็นทางล้างเลย
รวมเป็นเครื่องเดียวกันก็ได้หลวงพ่อ
รวมไปเครื่องเดียวกันเลย
เพราะว่าเขาเหมือนกัน
แต่ที่พิจิตรไปไหนแล้ว ที่พิจิตรไปไหนแล้ว ที่พิจิตรเดี๋ยวออกมาแล้ว ขันน้ำมนต์ เหล็กห้องที่
เลยห้อง
ข้างบนขึ้นปะ
ข้างบนขึ้นป่ะ
ใช่
นี่แหละแรกๆจะทำให้หมดแหละนานๆแฟนคลับเราไปง่อยเปล่าดูดิ
ไม่หรือเปล่า
โบเขินทำไมอ่ะกินเถอะเขินโลกเปล่า เนาะ